สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะหุงข้าวแบบพิเศษนะคะ ค่ะ ข้าวแบบพิเศษเป็นยังไงนะคะ ก็นี่ค่ะ อันนี้เป็นข้าวเจ้ามะลินะคะ ผสมกับข้าวกล้องนะคะ นิดหน่อยนะคะ พอหุงเสร็จแล้วเขาจะออกมาเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ ค่ะ เป็นข้าวที่นำเข้าเนาะ ก็เป็นข้าวที่คัดแล้วก็มีเม็ดสวยมากค่ะ ค่ะ ก็ที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีน้ำมันนะคะ น้ำมันมะกอกนะคะ ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ ถ้าไม่มีน้ำมันมะกอกก็น้ำมันพืชก็ได้นะคะ แต่น้ำมันมะกอกเนี่ยจะทำให้ไม่อ้วนนะคะ ค่ะ เราจะใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ บุบุนะคะ เราจะใช้สามกลีบนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาข้าวของเราไปล้างก่อนนะคะ สองรอบค่ะ ค่ะเพื่อนๆ การที่เราจะใส่น้ำก็คือหุงธรรมดาเลยนะคะ อยู่ที่ข้าวเก่าหรือข้าวใหม่นะคะ ส่วนข้าวตัวนี้ของเราอ่ะ ข้าวหนึ่งถ้วยก็ใช้น้ำประมาณหนึ่งถ้วยครึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ ให้น้ำมันนะคะ กระจายไปทั่วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปหุงตามปกติเลยนะคะ ข้าวของเราก็จะออกมาหอมมันนะคะ หอมกระเทียมนะคะ แล้วก็มันด้วยนี่แหละ ไอ้น้ำมันมะกอกนี่แหละ เดี๋ยวไปหุงกันค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆพอเขาสุกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพื่อนๆคะ มาดูข้าวของเราสุกแล้วนะ นี่ โอ้โห หอมมากๆค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาคนนะคะ คุณผู้ชมคะ หอมมากเลย แล้วก็นุ่มด้วยนะคะ ค่ะรสชาติก็จะหอมมันอร่อยนะคะ เอ่อเราก็ทานแทนข้าวมันไก่ได้เลยนะคะ เอ่อคือจะไม่มันมากนะคะ ที่สำคัญเราใส่น้ำมันมะกอกนะคะน้ำมันมะกอกจะทำให้ไม่อ้วน แล้วก็ข้าวเนี่ยจะไม่ติดกันนะคะ ก็คือจะเป็น เม็ดไข่เม็ดมันนะคะ ก็จะ ไม่ติดกัน ก็จะเอออะไรอะ หอหอมมัน <laughs> เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟนะคะคุณผู้ชม อึ๊บ นี่คุณผู้ชมน่าทานไหม ขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่า อีกมือนึงก็ถือกล้องเนาะ ตักไม่ตักไม่ถนัด โอเคนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะชิมดู อยากให้คุณผู้ชมดู นี่ มันจะเป็น มันจะไม่ติดกัน มันก็จะแบบออกมาเป็นเป็นเม็ดสวยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ อืม อร่อยมากๆค่ะ คุณผู้ชมคะ ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ ถ้าใครต้องการจัดทานข้าวที่ อืม มีรสชาติแปลกออกไป คือการหุงข้าวธรรมดานะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปแค่นั้นเองนะคะ ใส่ไม่เยอะแค่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะต่อหนึ่งหม้อนะคะ ค่ะ ก็ได้ข้าวอร่อยๆที่ ไม่เหมือนใครนะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ข้าวหุงพิเศษนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บาย